วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ เป็นสถานศึกษาที่มุ่งผลิตและพัฒนากำลังพลอาชีวศึกษา ให้มีความเป็นเลิศด้านวิชาชีพ เป็นคนเก่ง คนดี อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข และนอกจากนี้ วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ ยังส่งเสริมสนับสนุน ให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้การทำแผนธุรกิจ การเป็นผู้ประกอบการ ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอาชีวศึกษา ในการเป็นผู้ประกอบการ โดยมีศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ ภายใต้การบริหารงานของคณะผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ดังนี้ ดอกเตอร์บรรจงพลขัน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ นางสาวอรวรรณสิงแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางวรัญญาตั้งเจริญวรกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายโกศลเลิศล้ำ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายขจรเดชมิตรอุดม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ โดยมีครูวุฒิมาศนาพงศ์เป็นหัวหน้างานส่งเสริมผลิตผลการค้า และประกอบธุรกิจ พร้อมด้วยคณะทำงานที่มีคุณภาพ มีสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ ที่มีทำเลที่ตั้งเหมาะสม เป็นสัดส่วน เป็นสถานที่ให้คำปรึกษา คำแนะนำ ด้านการดำเนินงานแผนธุรกิจ ภายในสถานศึกษา พร้อมทั้งจัดกิจกรรมโครงการ ส่งเสริม อบรมให้ความรู้ การพัฒนาศักยภาพ นักเรียนนักศึกษา ในการเป็นผู้ประกอบการ ด้วยโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ด้านการอบรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การสร้างจิตสำนึกในการเป็นผู้ประกอบการ และการเขียนแผนธุรกิจ พร้อมดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ด้านการศึกษาดูงาน ที่สอดคล้องกับแผนธุรกิจ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากผู้ประกอบธุรกิจจริง ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ ในการพัฒนาตนเองสู่การเป็นผู้ประกอบการ และการพัฒนาแผนธุรกิจของผู้เรียนในแต่ละสาขาวิชาดังนี้ สาขาวิชา อาหารและโภชนาการ ได้ดำเนินการแผนธุรกิจ ร้านสบายคาเฟ่ ประกอบกิจการร้านกาแฟ จำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม เบเกอรี่ น้ำปั่น และน้ำหวาน เป็นต้น สาขาวิชาช่างยนต์ ได้ดำเนินการแผนธุรกิจ คาร์แคร์ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการบำรุงรักษารถยนต์ รถจักรยานยนต์ ล้างรถ ขัดสี เคลือบเงา ขัดเงา เป็นต้น สาขาวิชาช่างกลโรงงาน ได้ดำเนินการแผนธุรกิจ ซี เอ็น ซี Name Plate ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี รับทำป้ายชื่อ ป้ายเรืองแสง สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้ดำเนินการแผนธุรกิจ ไอ ที Service ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการรับซ่อมประกอบคอมพิวเตอร์ ลงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ รับปริ้นงาน ถ่ายเอกสาร เข้าเล่มรายงาน รับปักชื่อนักเรียนนักศึกษาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้ว ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ เรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตไปเป็นผู้ประกอบการที่เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรมในการประกอบธุรกิจในอนาคตต่อไป